เอา ตา ตาตาตลกกับหัวขวัญข่อยใหญ่เจ้าว่าข่อยชนะบ่
เอา นั่งซะก่อน
ขันมีจังซี่
ครับ
คะแนนการแต่งกาย10คะแนน แต่งกายเป็นระเบียบสุภาพเรียบร้อยสวยงามมาต่อไป
ครับ การแต่งหน้า
การแต่งหน้า
ไม่แท้
20คะแนน
การแต่งหน้า20คะแนน
ได้
เดี๋ยว
แล้วล่ะกัน
เดี๋ยว
ปาด
อันเถ่าแม่
จ้า
อันนั่งอยู่ฝากกันไปย่ายนั่นแล้ว ตาเราคือสีขูลงทั้งหลัง
โอ้อย่าว่ายายเถอะ
เดี๋ยว
บ่ยายตู้ข่อยเป็นเด็กน้อยด้วยอายุ14 15นึง
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว
ตู้ข่อยเป็นเด็กน้อยอยู่ม.4
อัน
โอ้ยมาสิ
ผู้ใหญ่
ครับ
16
อีกระโปรงที่ฟ้านั่น มันกินน้ำไปกระท่อมหลายกูขึ้นตายยืนเนี่ย
ฟังฟังฟัง
เท่าไหนก็ละ อายุเท่าไหนก็
16 16
ปื๊ดปริญญาสิบ่ได้เผาคุณบ่
โอ้ย
ฟังต่อฟังต่อ
ข้อที่3
ข้อที่3แล้วเสียงสูงเสียงต่ำ ให้20คะแนน บาทที่นี่
ไว้
ปัจจัยหลักของการแข่งสารพันนี่มาหลายๆมาหน่อยกระซัง
ครับ
ความพร้อมเพียงไปเลย50คะแนน
โอเค
พร้อมกันว่าไปน้ำกันอีก50คะแนน
รวมแล้วเป็น100คะแนนพอดีครับพ่อผู้ใหญ่
พวกหนูเป็นต้นเสียงด้วยค่ะ
โอเคเอาเริ่มได้
เอาเดี๋ยว
ยัง
บ้านได้บอกว่าทีมไหนเป็นแข่งก่อน
บอสตู้ข่อยขอเป็นต้นเสียงเพราะว่าตู้ข่อยเป็นเด็กน้อย
เด็กหน่อยแข่งก่อน
จ้า
เอาก่อนติ
เอา โอ้ย
เอาคือไหวคือดากเงื่งแท้
แอน มึงคิดไว้นะแอน แอน
เอี่ยงฮะ
มึง
ข่อยมาเงียนเขาก็ต้องตามเทรนเขาตัวเนาะใหญ่
มึงอย่าจ้างกูเด้อสิเด้อ
มา
มาลา